ตัวทำอะไรบ้างตัวได้ผมหมู่บ้านนี่
ไม่ใช่มันเบอร์ปันนี่
ต่อไปตาลุด
ได้ได้ ร้อยว่า ร้อยว่า บ้าน นั่นแหละ กี่กินรู้แล้ว ตีหม้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการตีหม้อเคาะกระทะครับและเทปนี้เราก็มาตีหม้อเคาะกระทะกันเทริมคลองบางกล่ำอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาก็อยู่แก่อำเภอหาดใหญ่นี่แหละครับและตอนนี้ก็เป็นตอนที่12แล้วครับก็จัดของเด็ดของร้อยกันมาหลายเมนูแล้วก่อนนี้ไปดับเรื่องกินเทปนี้เราก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งพูดคุยกับคนเด็ดคนร้อยที่เคยโด่งดังในอดีตในบทบาทผู้สื่อข่าวที่เข้มข้นในคำถามคำตอบในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับครับคนที่เรากำลังแล่งถึงนี่ก็คือคุณวิชาญ ช่วยชูใจ หรือว่าคุณวิชาญบ้านทางไทย ถ้าใครเคยเล่นรายการพิราบกับข้าวในยุคแรกๆหรือว่ารายการถามตรงตอบชัดกันในคุณหน้าคุณตากันดีครับหลังจากห่างหายจากจอแก้วไปนานเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นและตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องในพื้นที่ไหนมีเรื่องราวอะไรพี่น้องครับผมหนังอยู่ที่นี่ ทำหน้าที่เป็นคน ประสานงานทำหน้าที่เป็นคนกลางให้กับพี่น้องประชาชนครับนี่คือรายการพี่ราบกาบเก้ากับพี่น้องครับ
โอ้ตีหม้อเคาะกระทะไม่ใช่รายการปีรับกับเขา
ปิดแสดงว่าล้ำเลยนะ
โอ้ล้ำเลย <laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ ครับพี่สวัสดีครับ
บรรยากาศมาได้
บรรยากาศน่าจะมาเพื่อ
นึกถึงตอนดิกลองอยู่
ครับผม
จะไม่จัดรายการปีราบกาบเก้า
อ๋อครับผม
นี่เราหนังอยู่บางกลำไหม
อยู่กันที่บ้านทางใต้บ้านพี่วิชาญช่วยอยู่ใจ
ครับ
ถึงกับเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับรายการตีหม้อเคาะกระทะวันนี้ในฐานะผมคือเป็นแฟนรายการคนหนึ่งไล่รายการของพี่
ครับ
โด่งดังตัวกว่าเมืองไทยช่องลักๆของเมืองไทยเนี่ยเอาไปเป็นแบบอย่างก็ยังสงสัยว่าอยู่ๆปีหายไปตอนนั้น
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับประเด็นแรกก่อนผีเป็นนักข่าวที่ไม่ใช่เป็นคนของข้าราชการเป็นคนรัฐใช่ไหมแต่ว่าไปจัดในช่อง11 ที่เป็นท่านีของรัฐไปจัดในสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่เป็นท่านีของรัฐ
ครับ ครับพี่ ครับพี่ ครับพี่
แต่ว่ารูปแบบที่ไปจัดเนี่ยเป็นรูปแบบชาวบ้าน คือพอชาวบ้านได้มีเครื่องมือได้มีสื่อเนี่ยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านอะไรได้แต่หมดแต่มันไปกระท
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อครับพี่
บกับการเมืองไปกระทบข้าราชการ
ครับ
ข้อห้าที่เขาปลดผีเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาบอกว่า จัดรายการ
ครับ
ตรงจนเกินไป
อ๋อ
กระทบกับการเมืองและการราชการเพราะประเด็นเนี้ยนักการเมืองครับไม่พอใจมากตอนนั้นเขาห้ามผีก้าวไปแก่จองที่เบ็ด
ครับครับ ครับครับ อ๋อ
ห้ามไปแก่ดินแห่งประเทศไทยคือห้ามวิจารณ์ก้าวไปจัดเลย คือ วันนั้นเนี่ยคือจุดสูงสุดที่ปีทุกปลดนะ
ครับครับ
หนึ่งสูงสุดในเรื่องของชื่อเสียงที่กำลังคนรู้จักคนยอมรับก็ปลดตอนนี้เราสูงสุดเนี่ยดีว่าเราล้นลงมาเอง
ครับครับ
ถ้าเราล้นลงมาเองเนี่ย มันจะไม่มีคนอะไรแล้วก็นึกถึงมันวันนี้
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเขาไม่ปลดวันนั้นเนี่ย
ครับ
โอมแต่เตะบ้านต่างไทยก็ไม่ได้เกิดซึ่งแทนที่ว่าเราอีกโกรธเขาเนี่ยแต่ปีก็ยังเคยเล่นในปีจัดรายการปีก็บอกว่าเนี่ยปีต้องจดหมายขอบคุณเป็นคนที่ปลดปี
ครับครับ ครับครับ
คือขอบคุณเขาเนี่ยขอบคุณมากๆที่ปลดผมหรือว่าใจจงๆเลยครับที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ที่ตานช่วยปลดผมต้องขอบคุณมากตานนะนี่เป็น
ครับครับ
อยู่ในวงการสื่อเป็นเนี่ยน้องตั้งแต่เริ่มต้นนั่นนะอาชีพปีคืออาชีพนักข่าวโดยอาชีพและนักข่าวบ้านเราเนี่ย <coughs> มันจะมีอยู่สองสามประเภทประเภทที่หนึ่งคือ อาจจะนุกกับวัวโค้นของนักข่าวมัน
ครับ
โอ้นักข่าวร้อยเลย
ครับ
นักข่าวไปไหนเนี่ยโอ้งานเลี้ยงเลยไปมัดถึงมัด นี่คือเรียกว่านุกอยู่กับวัวโค้น
ครับครับ
แล้วก็ซ่องไอ้นักข่าวประเภท ที่อาจจะได้สังกัดอาจจะได้เงินเดือน
ครับ
ก็ รอสิ้นเดือนก็รับเงินเดือน
ครับพี่
แต่เราไม่ใช่เราไปอยู่ที่ไหนก็ได้เราต้องให้ในชุมชนนั้นคนในชุมชนนั้นได้ประโยชน์จากเราไปอยู่
ครับพี่อาจารย์
ไม่ใช่เราไปอยู่เราไปเอาประโยชน์จากชุมชนมันปีมาทำบางครั้งมันเนี่ยปีก็ทำต้องทำบางครั้งเนี่ย
ครับ
ให้เกิดให้ได้
ครับ
จริงๆแล้วเป้าหมายของพี่ ที่พี่ทำนี่คืออยากให้บางกล่ำไปในทิศทางไหน
ครับ
คือปีไม่ใช่ NGO
ครับ
ไม่ใช่ NGO
อ๋อ
เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นชาวบ้านเป็นประชากรเป็นพลเมืองคนหนึ่งของบางกลำแต่ว่ามีอาชีพเป็นนักข่าว
ครับผม ครับผม
เราย้อนกลับกันมาเพราะนั้นเมื่อเรามาอยู่ที่นี่มาอยู่ริมคลองบางคล้ำเนี่ยโดยที่ตัวเองเป็นนักข่าวเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นประชากรที่นี้เราทำอะไรเพื่อคลองนี้ล่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมผีแก่ทำหน้าที่ให้ข้างนอกได้รับรู้แต่นั้นบางคล้ำก็เป็นอยู่แล้ว
ครับ
คลองนี้ดีอยู่แล้วมันใสอยู่แล้วน้ำสะอาดแต่ข้างนอกไม่รู้
อันนี้ผมเพิ่งรู้แล้วจริงๆเนี่ยพี่ไม่ใช่คนดั้งเดิมที่นี่ใช่ไหมครับ
คนนครที่ธรรมราช
โน่นนคร
แต่มาทำให้คนที่นี่ทำทุกอย่างเหมือนกับพี่เกิดที่นี่เลยนึกว่าทำให้บ้านเกิดสุดท้ายมันไม่ใช่
คือจำมาอย่างหนึ่งว่าคนเราไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ไปตกที่ไหนต้องออกไปตกที่ไหนต้องมีคุณค่า
ครับผม
ต้องมีประโยชน์กับที่นั่น
ครับ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนน้องดีชัวสังคมพิพากษา
ครับ
แล้วก็ ชาวบ้านคนทั่วไปเนี่ยแล่จากผลงานการพิพากษาการบางคนหนังแรงบานำลายนุกไง
ครับ
มันแม่บันโด
ครับ
มันอุบาทหรอก แต่ตามได้เรา ตัวทำอะไรบ้างตัวได้ผมอุบาทเนี่ยทำได้บ้างอ่ะตัวตึงตามได้แต่วันนี้แต่ว่าใครได้วิจารณ์อุบาทควักไปกันบอกว่าเอามาเล่งตัวหน้าวิจารณ์ต่อไปตาลุด
ก็ ได้เดี๋ยวไปบ้าพี่วิจารณ์เลย แต่เดี๋ยวเดินไปเห็นไปแป๊บๆคอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตอะไรกลางตีซี
อ๋อ ใช่
อะไรสักอย่างนึงมันมีความเป็นมาปันปลือแบบไหนไอ้พี่วิจารณ์เราสักนิด
คือปี ไปทำไปผลักดันเกิดคอนเสิร์ตป้าดำเป็นครั้งที่8แล้ว
ครับ ครับผม ครับ
ปีมาสร้างบ้านที่นี่เนี่ยปีก็ว่าคอนเสิร์ต
ครับ
เหล่ทราบ
ครับผม
ที่บ้านทางไทย
ก็คือจัดมา
สี่ครั้ง
ที่กลาง
มีพงเทพ
ครับพี่
30 ปีนอกเข้าไฟพงเทพกระโดนจำนานจัดที่นี่
ครับผม ครับ
แล้วก็ รวมด้วยช่วยมงคลอุทกกัน
ครับ
ที่แกเป็นโรคอัมพฤกษ์กัน
อ๋อ
ผีเป็นคนแรกที่คิดคอนเสิร์ตแล้วก็มอบเงินให้แกบนเวที100,000 บาท
ครับ
นั่นครั้งที่สอง
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยก็คนด่านเกวียน
ครับ
แล้วก็ สะพานอะไรแบบเนี้ยนี่คือครั้งที่สี่ครั้งที่สี่นี่ก็เป็นคอนเสิร์ตครอบครัว
อ๋อ
อีดผุดบาทเอากอและแฟมิลี่แล้วก็วงกีตานชาลี
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะให้พ่อแม่ลูกเนี่ยมากันเป็นครอบครัว
ครับ
โดยเจตนาจูงมือกันมานั่งแลกคอนเสิร์ต
อ่า อ่า
ขับข้าวทำเลี้ยงคนพันอย่างเนี้ยเอาในพื้นที่พี่
ครับ ครับ
พ่อครัวแม่ครัวชายคนที่เป็นชาวบ้าน
ครับ
ไม่ต้องเอาคุกโรงแรมมาไม่ต้องเอาคุกไรมาชาวบ้านทำมาเองให้เขากินเขามาแกงส้มแกงไรมาเนี่ยให้เขากินคือให้คนข้างนอกเนี่ยเข้ามา
เดี๋ยววิญญาณเล้งเรื่องกินจัดรายการตีหม้อกอกตากัน ก็ลงมือเราเลย พอพูดถึงมันหิวขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
ริมคลองบางกลำเนี่ยที่หน้าบ้านทางใต้
ครับ
มี อะไรมั่งดิ
ในคลองเนี่ย
กับในคลองเนี่ย
ในคลองเนี่ยอุดมสมบูรณ์ว่างเนี่ยลูกเบลนะ
ลูกเลนะ
ก็เรียกว่า
ลูกเลปลาตัว
ปลาตัวเล็กๆ
อ๋อ
ปลาตัวเล็กๆเราว่าจะไปเห็นเป็นปลาเองที่เขาทำไว้ทอดตัวเอียดๆนะว่างนี้เนี่ยลูกเมเนี่ยมันจะนี่น้ำเข้มเลย
ครับ อ๋อ
มันจะนี่น้ำเข้มยิกเลยลูกเมเนี่ยลูกเมเนี่ยมันจะเป็นปลาอยู่กับน้ำกลอยอยู่กับน้ำจืดแล้วแบบนั้นนะนี่น้ำเข้มมันยิกมันจะเข้ามาในคลอง
ครับ โอ้มันจะเข้าในคลองเหรอนี่
มันจะยิกถ้าน้ำเข้มในคลองจัดเนี่ย
ครับ
ลูกเมก็ขึ้นไปบนเลื่อยเลย
อ๋อ
ขึ้นไปบนเลื่อย
มันอ๋อมันดันมันนี่
มันนี่น้ำไปเลย
เอาดันขึ้นบน
ว่างนี้น้ำเข้มมันยังไม่มากมันเลยมาอยู่แถวเนี้ยกันนี่
อ๋ออ๋อ
คนที่จับลูกเบลนี่คือเอาลูกปลามาใส่ไม่ปล่อยมันใหญ่
โอ้ลูก
ถึงผมมอง ในความเป็นส่วนตัวนะคือพอเห็นนึกปั๊บจัดคนที่จับนี่ใส่มันเบลอปันนี่
กับ
ครับ
ใส่เอาลูกปลามาแกงไหมล่ะใส่ไม่ปล่อยใหญ่
กับ
ไม่มันตัวเต่านั้นแหละ
ครับนั่นเลยคือนี่จริงๆ
คือขนาดมันเต่านั้น มันเป็นพันธุ์เป็นชนิดของปลานั้นตัวเต่านั้นแหละ
กับกับ
อันคือใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้วตอนนี้นี่คือขนาดของมันแล้วครับ
กับ
ปี
เรา
พ่อจะคำนวณได้ไหมว่ากี่ตัวโล
กี่ตัวลูก
กี่ตัวโลได้นี่ตัวโล
น่าต้องกลับก่อนนี่ไปทำกับข้าว
อ๋อ
รองทองกับไอ้นี่ก่อนนี่ออกกลวย
โอ้นี่ลอยรู้ว่าก้าวต้ม
นี่
ครับท่านผู้ชม
หมัดมัน
ข้าวต้ม
ก็หลังจากได้พูดคุยกันไปประมาณนึงครับเราสัมผัสได้ถึงความจริงจังความชัดเจนความมุ่งมั่นและแง่คิดที่ดีๆในเชิงบวกอีกมากมายครับนี่คือวิธีที่บอกตัวตนของผู้ชายคนนี้ครับ
นี่กู 10 บาท 10 บาทน้องแน่นี่ 10 บาทอ๋อละ 5 บาท กลวยนี่เขาเหลือกแบบกลวย
วิชาญ ช่วยชูใจ
หอมช่วยร้อย
ก็หลังจากนี้ก็ดับเรื่องกินกันแล้วครับตามสไตล์ตีหม้อขอกระทะและวันนี้พี่วิชาญบอกว่าจะจัดก้องเด็ดก้องร้อยให้ได้ชิมกันสักหนึ่งเมนูครับพวงถ่าย
ร้อยกระบวนการของชาวบ้านสุดยอดเพราะฉะนั้น เนี่ยคืออาหารที่คนมา ไม่ใช่ปลาต้องโก
ไม่ใช่ปลาต้องโกไม่ใช
โดยกุ๊กบอยแฟนคลับตีหม้อขอกระทะบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งเมนูรวมเป็น2เมนู
ไม่ใช่ขนม่ปังขนมปังจริงเลยนะรองท้องเดี๋ยวได้ไปต้ม รอง
ที่หิวอย่างแรงเพราะรายการตีหม้อกอตากัน
ครับ กับวัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือลกเบรที่อื่นไม่รู้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับแต่ที่นี้ก็เรียกว่าปลาลกเบรก็เป็นของร้อยตามฤดูกาลของโซนคลองบางกล้ำนี่แหละครับแต่ว่าไม่รู้อีเป็นเมนูอะไรบ้างก็ตามโก๋มิตรและทีมงานไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปไหนกันอย่างที่เรื่องกิน โอ้หนังได้ เหนื่อยนั่งมาเหนื่อย นั่งมาเหนื่อย
ร่อยไหมเห็นไหม
ก็ตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่
ครัวชายคลอง
กับชายคลองนะ
บรรยากาศดีข้างล่าง
ครับผม
นี่เมนูแรกเนี่ย
ครับผม
ทอดมันลูกเมแต่ว่าทอดมันนี่ใส่ใบเล็บครุฑคือมันเป็นทอดมันก็เรียกสูตรคอน
สุดนคร
ที่สงขลานี่เขาไม่ค่อยทอดมันนี่
อ๋อไม่เคยทอดแบบนี้ผมก็ไม่เคยกินกัน
นั่นแหละ
ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของเมืองไทยเรา
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนี่
ครับผม
น้องเบา
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องบอยน้องบอย
กุ๊กบอย
กุ๊กบอยกุ๊กบอยก็เป็นแฟนรายการตีหม้อเคาะกระทะตั้งแต่เทปเด็กๆตั้งแต่เป็น
จู
จูอะไรนะ
จูกัด
แสดงว่าเป็นแฟนบันเต
นี่วันนี้ลางานเลยเนี่ย
ยึดด้านเลยจะพอจัดเย็นแต่ว่าเราจะทำเมนูแรกคือทอดมันก่อนไหมเบ
ทอดมันก่อนครับเอาวัตถุดิบนะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างเนี่ย
มีลูกเมะก่อน
ไม่ลูกเมะคือ
วัดลูกเมะคว้ามือนูก็ใบเล็บครุฑ
นี่คือใบเล็บครุฑก็เชื่อว่าท่านผู้ชมรู้จัก
นี่ยาเป็นยาสมุนไพรกันนะ
ครับผมครับผม
เครื่องแกง
อ๋อนี่คือเครื่องแกงเทว่าติ้มหรือว่าตำมาเรียบร้อยแล้ว
เครื่องแกงเทเครื่องแกงอะไรได้ไหมเครื่องแกงคั่วอะไรได้ไหมไม่ได้เคยเลย
โอ้
นี่กาดเคย
ออกกัดเคย
ตำทอดมันไม่ต้องได้เคย
โอเค
ถ้าเป็นกุ๊กจะได้เคยต้องใช้เคย
ใส่เคยกัน
เอาได้เคย
ใส่เคยเนี่ยน้ำปลาน้ำตาลและกระชายมันเพื่อที่จะทอด
อ๋อนี่คือน้ำมันพืช
แต่ว่าแหละ
เป็นน้ำมันพืช
แล้วก็น้ำเท
เรื่องน้ำเท
นี่ต้นประกอบสำคัญ
แป้ง
แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเปลือกมันกรอบถ้าแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเวลาทอดมันนวล
โอ้
ใช่แป้งข้าวเจ้ามันจะกรอบ
ถ้ามันก็เข้ากระบวนการตำเลยกับยายห้างเตก่อน
ห้างเตก่อน
ก็ใส่ห้างเตกันเลยครับ
ใส่ห้างเตลงไป อันนี้ก็ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยครับเพราะว่าปลามากกว่านี้
ไม่พอเรากินกันในนุกเดียว
จับ
ใส่ห้างเตเด็ดใช่ไหม
ครับผม
เครื่องแกง
เอาจากเครื่องแกงเลย
เครื่องแกงถ้าเราต้องการเป็ดใช่ไหม
ครับผม
ก็ใส่หมาก
ใส่หมากไปเลย
ตีก่อนแล้วกันนี่
อ๋อคือ
เนี่ยขาที่ก่อนถ้าปัดเปิดไปเติม
จิ้มได้เลยไหมครับ
จิ้มได้ต้องได้
จิ้มได้กุ๊กโบจิ้มนิด
เอาตาเอาจอเนาะ
ไม่ได้จิ้มเลย
แล้วก็ไอ้ยาร้อยแล้ว
คือมั้ง
เป็ดร้อยแล้วเป็ดยัง
เหมือนเราแกงน้ำจีน
เอาต่อไปใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้
สุดยอดนี่ใกล้กันไป
อันนี้ไก่นะไก่น้อยไหม
ไก่ จ้ามลูกเอาที่ลูกว่าเพื่อความมัน
เพื่อความมันนะ
เพื่อความมัน
วัตถุดิบของปีคือจัดเจน
จิ้มตรงนี้ว่ารสชาติถ้าใส่ไข่ลงไปแล้ว
น้ำปลาได้ก็
น้ำปลาตัวน้ำปลาอย่างดีน้ำปลายี่ห้อดีๆคุณภาพดีๆอันนี้น้ำตาลไปหลดกินเลี่ยนกินได้แบบนั้นนะ
อ๋อน้ำตาล
ไป
ครับ
ไปใส่แป้งแป้งประมาณโลนึงเนี่ย
ไม่ต้องไล่น้ำร้อนไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้อง
อันนี้จ่ายแป้งกลางงูหรือแป้งอะไร
แป้งข้าวเจ้า
อ๋อแป้งข้าวเจ้า ผมก็จะแป้งกลางงู
ใช่ไหมนี่
โบนี่
ควันอะไรพวกเบอร์
ครับ
นี่
คือเป็นยวง
นั่นเลยร้อยเลย
แสดงว่านี่คือจะได้แล้ว
เอาใบเด็บกุดได้ไปเลยเดี๋ยว
โอ้เลย
เอากวนครับการนี้กวน
กวนดือก็ได้ยายก
เห็นไหม
ยายกยายก ยายปาน ยายลู่ล่า ครับ ไหว้ปลาไหว้ปลา
ไม่ปลา
กวนเก้าตีก็คือได้ลูกเบรกเลยนะ
ใส่ลูกแมงไปเลย
สับบัมเลยนะ
ลงไป นี่เบาๆตะกี้กัน
คือกวนแบบไม่อะไรอย่าง
คือไอ้ปลาเก้าเครื่องอะไรต่างมัด บึ้งเข้าไปพอแล้วกันนี้
นี่ผมเลยว่าคุ้มค่าจริง ผมไม่กินตำละตำไรแบบแป้งเพ่นี่ปลาล้วนๆเลย
ได้
โอเค
ก็ไว้
ผมมันจะไปเลยได้ไว้
จับตัวจะตนัด
ตั้งตากว่านะ
จับไปกินแล้วโอเค ยังดังโบยัง คือ
อันนี้ก็เตรียมแล้วกัน
ทุกนี้ก็ต้องทำไปไหนครับ
ไม้นี่ปีเกิดนี่ปีอีทดลองแรกบอกว่าเราทำมัน
อ๋อถึงเราถอดลงไปทางเช้า
อันนี้คือเราให้น้ำมัน
เดือดเลย
เดือด
เอามา
โอเค ตานู้ก็ทำตาเรียบทุกนะ
นี่นะ
ต้องใส่น้ำจิ้มมาสีหรือเปล่า
ไม่ต้องเลยนะเนี่ยที่บ้านที่นาโคตรเนี่ยเขากินกับข้าวเลย
โอ้กินกับข้าวเลย
โอ้แล้วเป็ดวีนี่
โอ้โหนี่
ก็ว่าเป็นแกงเลยนี่คือแกงเลย
แต่ท่านผู้ชมสามารถเล่แล้วจบแล้วถึงสามารถทำเป็นแล้วก็สามารถป้าไปมิกหรือว่าป้าไปดีไซน์ไม่ได้
นี่ใจได้เลยนะ
โอ้
เอาได้แล้วนี่เอาละมาตรงนี้ ชึ่งเข้าไปชิ้นแรก
ธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆเลยครับ ช่วยยาม
ใช่ไหม
ตัวหลังนี้เลยผมพบลูกเดชต้นหมากจะพบที่ว่าแห้งแล้วก็อยู่ในตุ้งหรือว่ากองอยู่แล้วตาแห้งได้เลย แต่ว่าลูกเดชระดับ ไม่เคยเห็นที่
นี่ตอดกรอบอันนี้นะ
ครับไม่เคยเห็นถึงมารังสรรค์เมนูปนี้เราก็คือถือว่าเป็นความแปลก
คือรสชาติเนี่ยเราเพิ่มรสชาติเผ็ดรสชาติได้อยู่กับเราเราจอบแบบเรือตั้มในวันนั้นได้หมดเลย
พอเลี้ยงแล้วถึงน้ำยาเยอะเลย ตามที่เพราะว่าเราต้องการให้มันหลากหลาย
สูตรประยุกต์
ครับ น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมครับ วันนี้เมนูอาหาร ที่พี่วิชาญช่วยอยู่ใจได้ดังสรรเอาไว้วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ ลองจิ้มกันเลยว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนจิ้มแบบปลอม
ร้อยหน่อยเหรอ มาดังป้าแล้ว ร้อยไหม ร้อยฮะ
ร้อย
ร้อยไหม
เนื้อนวลไม่เลยนะ
นี่ไหม กินกับข้าวอะไร
โลกนี้ โลกนี้กรอบ ถ้ารสชาติวันนี้ผมมีคำบอกพี่วิชาญตักช่องคำ ว่าร้อย
วันนี้เราก็มาชมอีกหนึ่งบทบาทของพี่บ่าวคนนี้ครับคือบทบาทพ่อครัวรสชาติอาหารก็เผ็ดร้อนได้แรงออกไม่แพ้บทบาทพิธีกรเหมือนกันครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากุ๊กบอยก็จัดเมนูที่สองต่อเลยครับ
มาถึงเมนูที่ร้อง กับเป็นเมนูห่อหมก ลูกเละ ก็ลองเลยว่าที่ว่ากุ๊กบอยจะรังสรรค์ต่อไปเนี่ยรสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนรังสรรค์เลยครับกาวัตถุดิบเหมือนเดิม
วัตถุดิบ ลูกเละครับ
วัตถุดิบ
ถูก
โอเค
ลูกเละซึ่งก็มีอะไรเลยครับ
ลูกเละ
ก็มีเครื่องครัวต่อไปครับก็เป็นพริก
พริก
ดีปีนะ
อ๋อ
ถึงกาใกล้
กับใกล้
ใกล้นี่นะถึงหัวเทียม
หัวเทียม
ครับ
ก็
ใช้พริกไทยน้อย
อ๋อก็น้องบอยได้ทิมมาได้หรือเปล่าเนี่ย
ๆที่ไม่แล้วเด็กไอ้นี่ไว้
ใบทอม
ใบย่อ
อ๋อ
ใบย่อ
ผมหนัวใบทอม
ใบยาพลูนี่ไว้ลงคอนกระตุ้งอ่ะ
โอเคครับผม
อ๋อผมหนัวใบทอมเลย
ถึงไอ้นี่ ใบหุระพา
บุรพา
ครับเรียกวัวตีวัวตี
อ๋อหัวกะทิ
ขั้นตอนต่อไปไม่ดับตั้มเลยครับผมโอเคสะอาดปัน
เร่งไปเลยอ่ะ
รายการก็คือแต่ว่าไม่สะอาดนี่ ไม่ทำชั่วนั่นต่อไป
เราใช้เครื่องที่เราตำไปเนอะ
อ๋อนี่คือเครื่องเดียวตำโอเค
เครื่องที่ทิ่มมันนะ
อ๋อคลุกเคล้าให้เข้ากัน
หัวกะทิหนึ่งถ้วย
ปกติ
หนึ่งถ้วยกับปลา7,000 ตัว
ช่วยไปเลย
อ๋อนี่ใจใหญ่วัวนะ
ไก่วัวกับอ้างไม่ออก
เดี๋ยวของปีวิญญาณใจ
กุ๊กโบก็ช่วยใครเลยดิ
ก็ช่วยไก่
กินในปันก็อยู่
ช่องฟองเลยครับช่องฟอง
อ๋อตะกี้เรื่องวง
โอ้ช่วยที่เรา
กับ เป็นเปลือก
ใบโหระพา
อ๋อใบโหระพาใช่ไหม
ใช้เลย
พวกนั้น
คือต้องเด็ด
นี่
ถ้าไม่เด็ดกระรูด
นี่เดี๋ยว
ชุดเด็ด
เด็ดเอาตะเด็ด แล้วผู้ช่วยตกไปไหนเลย
ดูเขา
เข้มวัด
เพิ่มเติมไหม
เติมเกลือกับพอไม่ได้เกยถึงมันไม่เค็ม
ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรต่อครับ
กับผับกระต้งเผื่อจะได้ห่อหมกครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถึง
ไอ้นี่อะไรอ่ะนี่ติด
ตั้งเปล่า
โอ้การเปล่านี่นะ
ครับก็ยังไม่กลัด
โอ้ไม่กลัด
เวลาทำนุ่มจางนะ
โอ้จากตั้งเปล่ากลายเป็นไม้กลัด
ถูก
เหลียวตำลืมโยตกตุบโยเมตุบโย
โอเค
ของกูจอบใบย่อใบชะพูลงตูดเลยจานนี้
ยิง ใช่ใบโยดกันนะ
กระตรงลงทาง
ลองไปเดี๋ยวนี้นะไปเดี๋ยวก็พอ
ใบเดียวนะ
ครับใบเดียวก็พอ
มากไหมกับ
ก็พอประมาณกับพอเล่พอเต็มทุ่งนะเนี่ยครับ
กุ๊กบอย
ใหญ่หน้าได้ไงแต่ว่า
อ๋อ
ชาจะมองมั้งชาจะมอง
ครับ
เดี๋ยวมันจะ
ชาจะมองเวลาทำ
ได้ไหมโอเค
ได้ครับ
ก็
ของกูได้นะ
ครับได้ผมจำนำเลย
เดี๋ยวผมจัดเรียง
นี่ใบชะพลู
ไปเลยนะ
ใบชะพลูชะพลู
ไปเลยนะ
ชะด้วยเอสใบชะพลู
ไปเลยนะ
พอแล้วครับนี่ใช้ปลาประมาณ120ตัว ไหนนึงอ๋อครับ
นี่นะ
ไม่เจอนับได้เหรอ
ต้องตัก
คุยก็จะเปลี่ยนเลย
หนึ่งห่อหมกเดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือนำไปนึ่งให้สุกครับใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีโดยประมาณนะครับก็ในระหว่างรอเมนูนี้สุกโก๋มิตรบอกว่าเดี๋ยวเราไปพบกับสิ่งที่ไม่น่าสนใจสักครู่นึงครับไม่รู้เป็นเพื่อแล้วเดี๋ยวตามไปเลยพร้อมๆกันครับ
แต่พี่ไม่ให้อภัยแล้วพี่จะทิ้งน้องหรือ
น้องยกกับพี่ไม่ได้พี่เป็นมนุษย์น้องเป็นยักษ์
น้องรักแล้วพี่อยู่คนเดียว
มันกี้กินชู้แล้ว
ร่วมเรือเคียงคู่ ได้อยู่ร่วมคู่ชีวิต
เราอยู่กันไม่ได้เลยครับวันนี้เหมือนรู้กินเคแต่พี่กินข้าว
พี่จะทิ้งน้องไปไม่ได้
ไม่เอา
ต้องไปเจ้า
อย่าข้าวมา
น้องผิดอะไร
ว่าแล้วอย่าข้าวอ่ะ
พี่จึงตัดสายส่ง แอบ
ว่าแล้วอย่าข้าว
แล้วพี่มาทำอะไรนี่
มาทำกับข้าวที่โฮมสเตย์พี่วิชาญ
วิชาญนั้นละแต่พี่
วิชาญช่วยชูใจ
โอ้
รู้จักไหมที่รถทางไทย
นางพี่เสือดูประจำเลย
ไหนกันไหนอย่าข้ามมานะ อย่าข้ามมากูตัวไม้ไพ่นะ เอา
พี่นี่ใจร้ายจริงๆกับน้อง
ก็ไปทำอาหารกินกันจะมาเถอะอยากรู้เรื่องอยาก
น้องก็กินกับข้าวบ้านพี่วิชาญมั่งได้มันละแต่พี่
โอ้ก็เล้งมาดูฟังมันนี่ได้พบกัน
ในเราจะเข้าน้ำตา ทะลักท่วมมา จน
โอ้ ไอ้กุ๊กโบ้เลย
ครับ
ไอ้ยายังอะไรเลยมาไงกุ๊กโบกินนี่ดิ
ลูกแนวว่ามกกว่านี้เลย
พอดีมาก
ขึ้นมา ขึ้นมา
ยังไงนี่ไงครับ ตอนนี้เมนูที่สองที่กุ๊กบอยได้รังสรรค์ไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือข้าวหมดการจิ้ม
ยีกันเลยแต่งหน้าก่อนไม่ด้วยดี
เอามีการแต่งหน้ากัน
แต่งหน้า
เหมือนคนเหมือนกันนะก้องมันนี่นะต้องโรยหน้าต้องแต่งหน้าก่อน
ไม่แต่งไม่ด้วย
ไม่รู้กินได้ไหมปีวิจันนะ เลยกับสำเร็จแล้ว
คือที่เคี้ยวเทคมันแล้วนะ
ครับผม หอรัดบน
ครับทำอะไรด้วยอ่ะเหมือน
ก็ต้องมานี่นะ
ทำมานี่
อันนี้คือตั้งกล้วยอ่อนๆนะ
ตั้งกล้วยอ่อนๆให้ผมเทคมันโรยนู่นเลยครับใบมะกรูด
อ๋อนี่โรยไอ้กุ๊กเรือยุ่มโรยยุ่มก่อนตั้งโรย
ไป
โอเค
ยังไง เอาเลยไหมนี่จิ้มเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ
กับเบื้องวิจัด
ร่อย
โรยลาว
อันนี้ลงให้ดา
ครับได้เดี๋ยวต้อง
ตัน
ครับ
โอ้ยล้างกูล้างเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราหมดก่อนเราพูด
ร้อย
รู้สึกไม่พอใจเลย
มันแบบแกง หัวเพชรเนี่ย
หัวเพชร
แต่ว่า ปลามันนิ่มหยัดบนนึงนี่นิ่มแล้วมันกับวัวเตะนี่กันนะ
มันจะมิด รวมด้วยช่วยกันรอยเวอร์ รอยเวอร์ รอยเวอร์แบบเล่น ท่านผู้ชมครับ ก็กุ๊กบอยได้รังสรรค์เอาไว้น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งโดยที่ท่านที่ผมเห็นนะก็เห็นก็ร้อยๆก็โก๋มิตรก็อยากจะลองชิมเลยว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหน มันจะถึงใจแค่ไหนก็ไม่
รอย
จะทำการชิม ลองชิมเลยว่ารสชาติอาหารแต่ว่ากุ๊กบอยได้รังสรรค์เอาไว้วันนี้ว่ารสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนจะกินได้ไหม
วัดลาวว่ะ
ก็เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมจิ้มกัน
อันเดียว
ปากเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้เมนูเทวาปีวิชาญแล้วก็กุ๊กบอยได้รังสรรค์เอาไว้วันนี้ก็น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่วิชาญเทวาเอื้อเฟื้อสถานที่ อยากให้พี่วิชาญเนี่ย
ครับ
ฝาก ท่านผู้ชมที่ได้ชม รายการตีหม้อเคาะกระทะถ้าอยากจะมาเที่ยว
ครับ
มาได้เป็นหรือมั้งติดต่อได้จากไหนมั้งให้พี่วิชาญอธิบายว่านะ
ครับบ้านทางไทยโฮมสเตย์นะครับอยู่ หลังวัดบางยี่
ครับ
อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
ครับพี่
ห่างจากหาดใหญ่12 กิโลการจองเนี่ยต้องจองล่วงหน้าประมาณ1 อาทิตย์แน่นครอบครัวมาอยู่แบบครอบครัวพาลูกมาทำกับข้าวกันเนี่ยมันที่เราทำเนี่ยนี่พาครอบครัวมาทำกันเองได้เลยทีนี้เป็นโฮมสเตย์จริงๆนะครับไม่ใช่เป็นที่ที่จะมาเมาอย่างเดียวที่มาร้องคาราโอเกะอย่างเดียวไม่ใช่มาศึกษาธรรมชาติกันเรารวมกันสร้างช่วยกันทำให้คลองบางกล่ำเนี่ยปลอดขยะ 100% ให้ได้ถ้าใครมี Facebook ก็เข้าไปใน Facebook ผมวิชาญช่วยชูใจได้ครับ
อยากครับ
โอเค ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและก็ทีมงานของพี่วิชาญ
ครับๆขอบคุณครับ
ทุกท่านมาก
ครับพี่
ขอบคุณกุ๊กบอย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมสามารถรวมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ ไปพร้อมๆกับรายการตีหม้อเคาะกระทะได้ โดยการกด1ไลค์
1
แชร์พบกันไหมในรายการ ตีหม้อ
เคาะกระทะ
ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการตีหม้อเคาะกระทะแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณพี่วิชาญ ช่วยชูใจที่อำนวยความสะดวกทั้งเรื่องสถานที่ถ่ายทำและที่พักรวมไปถึงของเด็ดของร้อยให้ทีมงานตีหม้อเคาะกระทะได้อิ่มท้องกันครับโก๋มิตรฝากบอกว่าป้านกับพี่หลวงสำหรับแฟนๆพี่วิชาญ ช่วยชูใจก็คงหายคิดถึงกันมั่งไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถึงผมว่าแล้วทำอะไรกันนะ เดินขึ้นมากินข้าวมกแล้ว นกกันนะ
ฝันให้ใหญ่ ไปให้ถึง